ครับในวันนี้นะครับครูโนจะมาสอนวิธีการประกอบอุบะพู่เป็นชั้นนะครับผม โดยอุบะพู่เป็นชั้นนะครับผม จะใช้ อุบะขาเดียวหรือว่าสายตุ้งติ้งนะครับผมด้วยกันทั้งหมด15สายแต่จะมีข้อแตกต่างจากอุบะแขกหรืออุบะเตาลังนะครับโดยการที่ อุบะพู่เป็นชั้นนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด3ระดับนะครับ โดยเราจะร้อยตัวของดอกสวมดอกรักนะครับผม ไว้ทั้งหมด3ระยะด้วยกันโดยระยะที่1นะครับเป็นระยะที่ยาวที่สุด จะใช้ดอกรักทั้งหมด9ดอกนะครับ ระยะที่2จะเป็นระยะกลางนะครับจะใช้ทั้ง ดอกรักทั้งหมด7ดอกด้วยกันนะครับและใช้ทั้งหมดจำนวน5สาย ส่วนระยะสุดท้ายนะครับระยะที่สั้นที่สุดระยะที่3เราจะใช้ทั้งหมด9ขานะครับผม9สาย ใช้ดอกรักทั้งหมดจำนวน5ดอกนะครับผมรวมแล้วทั้งหมดก็15สายครับผมสำหรับการร้อย อุบะขาเดียวหรือว่าตุ้งติ้งเตรียมตัวไว้นะครับต่อมาวิธีการเข้าตัวพวงอุบะนะครับหรือการประกอบอันดับแรกนะครับเราจะจับ ตัวตุ้งติ้งขาเดียวนะครับที่มีความยาวที่สุดนะครับมา1สาย ต่อมาเราก็จะทำการล้อมรอบด้วยอุบะระดับที่2นะครับ โดยจะจับมาทั้งหมด5เส้นเลยครับ ให้เรียบเรียงนะครับให้ รอบอยู่ของ ตุ้งติ้งขายาวตรงกลางนะครับ ทำการเรียงหน้าไปนะครับผม นี่นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีการไล่ระดับนะครับของ อุบะชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับ เป็นการแยก layer กันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราก็จะ สามารถเรียบเรียงนะครับผมถ้าหากว่าระยะความห่างต่อชั้นมันยังไม่โอเคนะครับเราสามารถไล่ได้ตลอด ครับจัดเรียงของตัว ปลายดอกตุ้มของแต่ละชั้นนะครับให้มีความเสมอกัน อย่าให้เกิดการเขย่งหรือว่าการลอยการตกเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วเราจะทำการรวบปลาย ได้ด้านบนนะครับเก็บไว้บนฝ่ามือ ต่อมานะครับจะทำการเรียงตัวของชั้นที่3นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด9สายนะครับเรียงไปเลย ครับเรียงวนมานะครับทั้งหมด9สายจะได้เป็นระดับของอุบะชั้นที่3นะครับ นี่นะครับ พอเราเรียงมาถึงเส้นสุดท้ายนะครับทำการรวบปลายด้ายด้านบนก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย แล้วทิ้งไว้บนฝ่ามือ คราวนี้จะมาทำการขยับหลักของสายอุบะที่เกิดการขี่กันระหว่างชั้นนะครับผม เราก็จะทำการไล่หมุนทุกหน้าเลยนะครับ ให้ทุกด้านนั้นมีดอกขาที่เสมอกัน แล้วก็ตัวของสายอุบะนั้นเรียงไปจนครบเป็นวงกลมนะครับ นี่ครับ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วนี่ครับ ตัวของตุ้มอุบะ จะเป็นในลักษณะของการลดหลั่นกันลงไปของแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับผม ได้แล้วนะครับ เราจะทำการขมวดปมด้านบนนะครับ เป็นการรวมอุบะ1ชุด ก็ใช้วิธีการมัดขอดเหมือนเดิมเลยครับ ข้อควรระวังก็คือเหมือนเดิมเลยครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการที่ประคองด้ายไว้นะครับ อย่าให้เกิดการหลุดหลวมหรือว่าหลุดมือนะครับ อาจจะทำให้หลักของตัวสายตุ้งติ้งนั้นขยับได้ ความยาวอาจจะตกหล่นนะครับ แล้วก็ทำการดึงไปได้ ขณะนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ใช้วิธีการไล่สายอุบะให้เกิดความเรียบร้อยก่อนที่จะเป็นการมัดเงื่อนตายครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ครับ เมื่ออุบะของเรานั้นเกิดความเรียบร้อยเป็นไปตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะทำการกระตุกปลายด้านบนครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงแน่นหนานะครับ เป็นการจบงานของการประกอบพวงอุบะพู่เป็นชั้น3ชั้นครับผม ก็จะได้เป็นพวงพู่นะครับ อุบะชนิดนี้นะครับผมจะนิยมนำไปใช้ในการประกอบของตัวของมาลัยข้อพระกร หรือว่าการแซมไปในตัวของพานบายศรีนะครับ ที่จะเป็นช่อระหว่างตัวเฟื่องอุบะนะครับ ที่เกิดความสวยงามต้องการพวงอุบะที่มีความอ่อนหวานพลิ้วไหว แล้วก็มีอุบะที่มีขนาดพวงขนาดใหญ่นะครับผม ครับผมก็ในวันนี้นะครับคุณโอก็ขอจบการนำเสนอการประกอบอุบะพู่เป็นชั้นไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ